ทุมทิพย์ค่ะ เชิญค่ะ ประทุมทิพย์ พร้อมไหมคะ อ่าเชิญ เชิญค่ะ
กราบภาวะอาจารย์หมอเขียวแล้วก็เจริญธรรมสำนึกดี จิตอาสาแล้วก็ครูทุกท่านนะคะ จังหวะที่จะส่งการบ้านหรือว่าจะเปิดไมค์พูดนี่จะมีลูกค้ามาซื้อของทุกวันเลยนะคะเมื่อวานก็จะเป็นนะคะ ก็ ชื่อ ประทุมทิพย์ชัยชิตนะคะ ออยู่จังหวัดกระบี่อายุ สี่สิบสี่ ปี
ถามให้ก่อนไหม
ก็อายุ สี่สิบสี่ ปีค่ะ ก็ วันนี้ก็จะมาส่งการบ้านนะคะ ก็ มันจะมีข้อที่ทำประโยชน์เพื่อสังคมอะค่ะ ก็เมื่อวันที่ สิบเก้า ก็ได้ไป ช่วยขัดห้องน้ำที่วัดอะค่ะ เพื่อเป็นการเตรียม สถานที่ให้กับงานทอดกฐินนะคะ ค่ะนั้นแล้วก็การทำสมดุลร้อนเย็น ก็จะ ดื่มน้ำพุทธโอสถ แล้วก็ใช้ล้างตา ใช้กลัวคอค่ะ แล้วก็ข้อถัดไปที่มันเป็นอริยศีลนะคะ ข้อนี้คือไม่แน่ใจว่ามันระหว่างความตื่นเต้นกับ ความกลัวค่ะ มัน มันใกล้กันมากจนเหมือนจะแยกไม่ออกว่าอันนี้เราตื่นเต้นว่าอันนี้เรากลัวค่ะ เพราะว่า ใช้บททบทวนธรรมในข้อที่ว่า ไม่กลัวเป็นไม่กลัวตายอะค่ะ ไม่กลัวโรคไม่ได้ผลไม่กังวลอันนี้ค่ะ คือเมื่อวันที่สิบสามอะค่ะ ได้ไปฉีดวัคซีนนะคะ ได้ตัดสินใจว่าเราจะ ไม่กลัวแล้วเราจะกล้าที่จะไปฉีดวัคซีนแล้วก็ แล้วก็ไปฉีดวัคซีนนะคะ แต่ว่าพอเราไปถึงสถานที่อะค่ะ ไปหยิบเอกสารมา มันมีความตื่นเต้นแล้วมาพิจารณาว่าระหว่างความระหว่างความตื่นเต้นกับความกลัวค่ะ มันเหมือนจะแยกไม่ออกว่าตกลงเรากลัววัคซีนหรือว่าเราตื่นเต้นนะคะ ทีนี้พอเอาเอกสารมากรอกเสร็จ เรามีความกลัวว่าเพราะเราไป walk in นะคะ เราตัดสินใจว่าเราจะไปฉีดวัคซีนแล้ว ทีนี้เราก็ไป walk in โดยที่ไม่มีคิวมาก่อน ทีนี้พอเรากรอก เรากรอกเอกสารเสร็จ ทีนี้เกิดความกลัวขึ้นมาในใจว่า แล้วเราจะได้วัคซีนหรือเปล่า เพราะว่าเราไม่มีรายชื่อ ทีนี้ก็เกิดอาการแบบว่าใจสั่นนะคะ ใจสั่น ตอนรอคิวอะค่ะใจสั่นแล้วก็ตื่นเต้นมาก แล้วเรามาพิจารณาว่าตกลงเราที่ที่เราอ่าบอกว่าเรากล้า กล้าที่จะไม่กลัวตกลงเรากลัวอะไร เรากลัวเรากลัวไม่ได้วัคซีนหรือว่าเรากลัวที่จะ เรากลัวอะไรหรือว่ามันเป็นความตื่นเต้นของเราอะค่ะอันนี้เราแยกไม่ออก ทีนี้ก็พอเรานั่งไปนั่งไปแล้วก็ เราก็ใช้บททบทวนธรรมที่บอกว่าเออ อาจารย์บอกว่ากล้าที่จะไม่กลัวแล้วก็พยายามหายใจลึกๆก็นึกอยู่ตลอดว่ากล้าเรากล้าที่จะไม่กลัวถึงเราจะได้ไม่ได้วัคซีนก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราค่อยค่อยมารอบใหม่อะค่ะ ทีนี้ ขั้นตอนที่ว่าถึงขั้นตอนที่เราจะต้องย้ายที่ไปให้เจ้าหน้าให้เจ้าหน้าที่อะค่ะปั๊มว่าเราได้วัคซีนตัวไหนอะค่ะ ตอนเดินไปก็ตื่นเต้นอีก ทีนี้พอปั๊มเสร็จ เราก็ได้ได้รู้แล้วว่าเราอะฉีดได้ฉีดแน่แล้วค่ะวันนี้แล้วก็ไปนั่ง ไปนั่งรอคิวถัดไป ก็ตื่นเต้นอีกอะค่ะ ตื่นเต้นทุกครั้งที่เราย้ายที่ไปรอคิวอะค่ะ แต่พอเรานั่งไปสักพักหนึ่งอะเรารู้สึกว่าเออเราโล่งโปร่งขึ้น จนแบบ จนใกล้จะถึงย้ายที่อีกแล้วประมาณห้าครั้งที่ต้องต้องต้องย้ายที่ในการรอคิวกว่าจะถึง กว่าจะถึงที่หมอจะฉีดอะค่ะตื่นเต้นทุกครั้ง ทีนี้อยากจะปรึกษาถามจิตอาสาว่าระหว่างระหว่างความตื่นเต้นกับความกลัวค่ะมันเหมือนมันเหมือนใกล้กันมากอะค่ะจนแบบตกลงเรากลัวหรือว่าเราตื่นเต้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่เวลาเราไปถึงคิวฉีดใช่ไหมคะเรานั่งรอคิวรอจนถึงจังหวะที่เราจะได้ฉีดแล้วอะค่ะ ถ้าเรานั่งนิ่งๆอะค่ะเราก็จะ เราก็จะไม่ไม่ตื่นเต้นนะคะก็คือนั่งแล้วใจสบายโล่ง แต่เมื่อไหร่ที่เราเคลื่อนที่ไปอีกจุดจุดหนึ่งอะค่ะเราจะตื่นเต้นทุกครั้ง จนกระทั่งไปถึงคิวจังหวะที่เราจะได้ฉีดเราก็ คุณหมอถามว่าเราอะ ฉีดเข็มแรกหรือฉีดเข็มสามทีนี้เราก็บอกว่าเข็มแรก ตอนที่จังหวะที่หมอฉีดให้เราเราก็ไม่ได้ตื่นเต้นอะไรก็ไม่ได้กังวลว่าเรา เราจะเป็นอะไรหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ เราก็ฉีดวัคซีนด้วยความที่สบายใจแต่ว่า อยากจะขอคำปรึกษากับจิตอาสาว่าไอ้จังหวะที่เรา เราเคลื่อนที่เราย้ายจากจุดหนึ่งไปอีกจุดหนึ่งอะค่ะ เราใช้บททบทวนทำมาตลอดแต่ว่าอาการตื่นเต้นที่เรารู้สึกว่ามันมันตื่นเต้นมันสั่นนะคะ มันเกิดจากความความกลัว หรือว่ามันเกิดจาก อาการตื่นเต้นกับอาการกลัวเนี่ยค่ะคือแยกไม่ออกว่ามันมันเกิดยังไงอะค่ะ อันนี้แต่ว่าตอนฉีดก็ไม่ได้กังวลอะไรฉีดเสร็จก็ไม่มีความกังวลค่ะไม่ได้กลัว แต่มันจะเป็นอาการนี้ตลอดอะค่ะ ก็จะประมาณนี้ คือคือมาสอบถามใบท่อมมาคือใบท่อม
เราเราชิงถามก่อนถามป้าหมอก่อนเลยค่ะ <laughs> ก่อนที่ป้าหมอจะส่งมา
<laughs> ป้าก็กำลังคิดในใจว่าเรื่องนี้ต้องเฉงนะคะ แต่ไม่เป็นไรค่ะ เป็นป้าก่อนก็ได้ในมุมมองของป้านะคะ
ค่ะ
คุณประทุมทิพย์เนี่ยเป้าคือรู้แล้วว่าไม่ใช่เรื่องเรื่องวัคซีนละนะ เพราะว่าถึงแม้จะรู้แล้วว่าได้วัคซีนก็ยังไม่หายอาการนี้นะคะ ก็น่าจะเป็นเรื่องของการรอเนี่ยแหละค่ะ แล้วก็ระหว่างรอเนี่ยเป้าหมายเราเนี่ยยังไม่ถึงยังไม่เบ็ดเสร็จใช่ไหมคะ เสร็จแล้วก็เรามีความหวั่นไหว เรามีความคือความหวั่นไหวมันก็จะเป็นส่วนหนึ่งนะ ของของความกลัวนั่นแหละค่ะ มันจะตัวไหนก็ช่างค่ะ เราก็หาให้เจอกันละกัน เพราะถ้าใช่ปุ๊บ ก็จะหายค่ะ คราวนี้ก็เลยสอบถามคุณประทุมทิพย์กลับไปว่า พอได้ฉีดเสร็จเรียบร้อยแล้วล่ะค่ะ ถ้าเรากลับไปนั่งอยู่ตามขั้นตอนเราจะมีอาการอย่างนี้ไหมคะ
เดี๋ยวนะคะอ่าขออีกครั้งค่ะเมื่อกี้รถหาเสียงผ่านมาค่ะเลยไม่ได้ยินคำถาม
ค่ะ คือหมายความว่าถ้าถ้าเผื่อเราได้ฉีดจนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ คือภารกิจที่เราตั้งใจจะมาเนี่ยค่ะ เราใจจดใจจ่ออยู่ที่เป้าหมายที่จะเป็นเป้าหมายสุดท้ายนะคะ คือได้ฉีด ต่อให้เรารับรู้ว่าเอ่อเรามีวัคซีนละ เราก็ยังไม่แล้วใจ เพราะว่าเรายังไม่ได้ฉีดนะคะ ดังนั้นทุกครั้งที่เราขยับนี่ก็คือเราใกล้เป้าหมายแต่ยังไม่ใช่อีกมันจะมีอะไรเกิดขึ้นระหว่างนั้นก็ได้
ค่ะ
เพราะว่าสิ่งเหล่านี้มันเป็นเรื่องของความหวั่นไหว แล้วก็เอาตัวเอาเอาใจเราไปยึดอยู่กับเป้าหมายว่าเราจะต้องได้ฉีดแล้วเราจึงจะมีความสุข เราจึงจะสบายใจ แต่ถ้าเผื่อเกิดไม่ได้ เราก็อาจจะมีความรู้สึกไม่ชอบหรือว่าไม่สบายใจหรือผิดหวังหรือเป็นความทุกข์นะคะ ดังนั้นก็เลยก็เลยลองคิดเล่นๆนะคะว่าสมมุติว่าฉีดเสร็จเรียบร้อยแล้วคุณสมคุณประทุมทิพย์ก็ไปเข้าแถวใหม่ สมมุติรอบสอง <laughs> นะนะคะ เรามีประสบการณ์แล้วนี่อ่าแล้วเราได้ฉีดเรียบร้อยแล้วด้วย เราจะมีอาการทางจิตของเราหรือว่าความหวั่นไหวของเราอ่ะจะยังหลงเหลือไหม
เดี๋ยวแป้นจะลองสังเกตวันที่สิบสามอีกทีนะคะเพราะว่ามันจะเป็นเข็มสองซึ่งเรารู้อยู่แล้วว่าเรามียาอยู่แล้วแน่นอนแล้วอาการนั้นจะเป็นเหมือนอาการครั้งแรกหรือเปล่าอะค่ะ
อ่า ค่ะ อ่าแล้วก็จะได้จับได้ถูกตัวไง แล้ววันหลังพอเรานี่นี่คือเป็นขั้นตอนของการเรียนรู้นะคะ เราเราก็จับผิดจับถูกนี่แหละค่ะ จับถูกเมื่อไหร่ก็หาย จับผิดเมื่อไหร่ก็แปลว่ายังไม่หาย เราก็หาให้เจอเท่านั้นเองค่ะ ค่ะสาธุค่ะ
เพราะว่าตอนที่เราเพราะตอนที่เราไปนั่งอะค่ะ พอเรานั่งเราเราได้เราเลื่อนไปนั่งอีกที่หนึ่งนั่งไปสักพักหนึ่งเราหายตื่นเต้นแล้ว เรารู้สึกว่าเราโล่งสบายแล้ว เจ้าหน้าที่มาบอกว่าโอเค แถวที่คิวที่สิบสามย้ายอีกก็ย้ายไปอีกเอาความตื่นเต้นของเราก็มาอีกครั้งหนึ่งจนพอเราไปนั่งอีกที่หนึ่งเราก็สงบแล้วก็เออไม่ได้กลัวไม่ได้กังวลเราก็พยายามนึกบททบทวนธรรมขึ้นมาตลอดว่า กล้าที่จะไม่กลัวอะไรเนี่ยค่ะไม่กลัวเป็นไม่กลัวตายอะไรก็คือเอามาทบทวนแต่ว่ามันไม่ได้แบบว่า ขาดไปทีเดียวอะค่ะพอเราเลื่อนอีกเราก็เป็นอีกอะค่ะอย่างเงี้ยค่ะ
ก็เป็นเพราะว่าเหตุปัจจัยเปลี่ยนแต่ว่าแต่ว่าจุดหรือว่าตัวกิเลสเราเนี่ยเขายังอยู่อยู่ไหมคะพอเราเราเรานิ่งๆเราสงบมันก็เหมือนกับเขาก็สงบไปกับเราด้วยแหละแต่เขาไม่ได้ไปไหนพอเราเริ่มขยับเขาก็เลยโผล่หน้าออกมาให้เราเห็นใครฉันยังอยู่นะ <laughs> ประมาณนี้นะคะเฉง
ใช่ใช่ค่ะมันตาตามหลอกตามหลอกหลอน
เฉง ค่ะ
เชงคิดถึงอันนี้นะคะอาจจะใช่หรือไม่ใช่ก็ได้นะคะ คือเรื่องแรกไอ้กลัวกับตื่นเต้นอะช่างมันมันเป็นแค่ภาษานะคะ แต่เรารู้ว่าเรามีลีลา เรามีลีลาอะไรบางอย่างซึ่งผิดปกติ ซึ่งอันนั้นน่ะมันน่าจะต้องมีอะไรกิเลสอะไรสักตัวแหละที่เรายังหาไม่เจอนะคะ มันถึงมีลีลาตรงนั้นเจงนึกถึงตอนที่อย่างนี้แหละที่เรายกมือกันเนี่ยค่ะ และเรากลัวกลัวที่จะพูด พอยกมือเสร็จเนี่ย เอ๊ะ เหมือนจะพูด มันก็จะตื่นเต้นใช่ไหมเหมือนคนนั้นจะลงแล้ว เราจะต้องพูดอยู่ก็หัวใจเต้นขึ้นมาปึ๊กหนึ่งสักพักเอาเขายังพูดต่อไป เราก็เริ่มสงบลง พอเขาเหมือนจะลงอีกแล้ว เราก็ตื่นเต้นขึ้นมาใหม่อ่ะเพราะจริงๆรากของการกลัวการพูดอ่ะยังมีอยู่สำหรับคนนั้นน่ะนะคะเพียงแต่ว่ามันก็อ่ะเขายังไม่ลงนี่ เราก็ยังไม่ถึงเวลาเรานะพออยู่ๆมีคนเตือนหรืออันเนี้ยค่ะ เปลี่ยนคิว โอ๊ยใกล้อีกแล้วใกล้จะไปถึงอีกแล้วก็ตื่นเต้นขึ้นมาใหม่อะค่ะ มีอาการขึ้นมา อันนี้พูดถึงถ้าถ้าสภาวะตัวเองตอนที่แบบว่ารอการพูดยกมืออยู่นะคะ มันจะมีอาการอย่างเงี้ย แต่พอไปถึงจุดจริง ๆ เนี่ย มันคือมันต้องทำแล้ว <laughs> จังหวะนั้นมันต้องพูดแล้ว อาการตื่นเต้นทุกอย่างหายหมดเราพูดได้นะคะ อันนี้ก็คือเราฉีดยาได้เราไม่ได้กลัวตรงนั้น แต่ระหว่างเส้นทางเนี่ยไอตอนมีลุ้นเนี่ย มันมีรากรากของความจริง ๆ มันคือ กลัวอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยแหละค่ะ เพียงแต่ว่าเรายังไม่ชัดระหว่างเส้นทางก็ไปสังเกตดู เอ๊ะ จริงๆเรากลัวกลัวการฉีดยาหรือเปล่า แต่พอไอ้ถึงจุดตรงนั้นจริงๆมันทำใจได้ไง แต่ไอ้ระหว่างเส้นทางเดินนั่นแหละ ที่มันมีลุ้นเหมือนที่หลายคนยกมือขึ้นมาเนี่ยแหละค่ะ ทำไมยังไม่ได้พูดสักที พอขยับปุ๊บตื่นเต้นปั๊บอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไปลองดูแล้วกันว่ามันกลัวเรื่องอะไรนะคะ
ใช่
ค่ะเป็น
แต่
ค่ะตอนตอนยกมือก็ตื่นเต้นเหมือนกันค่ะเมื่อกี้ก็ตื่นเต้นค่ะยกมือค่ะแล้วก็รอจังหวะเหมือนเหมือนกับว่าเรากลัวการที่ว่าเราต้องรอนานหรือเปล่าก็ไม่ทราบอะค่ะแป้นจะไม่พยายามยกมือแป้นจะดูคิวก่อนว่ามีหลายคนหรือเปล่าเพราะว่าแป้นตื่นเต้นในการที่เราจะรออะไรนานๆนะคะ
อืม
แล้วทีนี้แป้นก็จะดูว่ามีกี่คนที่จะรอคิวอยู่ก่อนหน้าแป้นนะคะ ถ้าเกิดว่ามีหลายคนแป้นจะไม่ยกอะค่ะ แล้วก็เมื่อกี้แป้นเห็นว่าคิวถัดไปถ้าเกิดแป้นยกก็คือแป้นแน่นอนนะคะ หลังจากคนก่อนหน้านี้คือคุณอะไรนะคะ ที่อยู่ออสเตรเลียค่ะ
คุณนิตยา
ทีนี้แป้นก็
อืม
ใช่ค่ะ แป้นก็รอจังหวะเลยค่ะ พอคุณนิตยาพูดจบแล้วก็ไม่มีใครรอคิวแป้นก็เลยจัดการยกเลยค่ะ เพราะว่าแป้นจะได้ไม่รอคิวนานเพื่อดับความตื่นเต้นของตัวเองที่ต้องรอคิวนานๆนะคะ
อ๋อ ถ้าอย่างนั้นนะคะ จะสรุปอย่างที่ดรเฉงได้ได้สันนิษฐานเลยนะคะ คือแป้นน่ะ กลัวที่จะทำกิจนั้นนั้นแหละ ก็คือกลัวที่จะพูด กลัวที่จะฉีดวัคซีน แต่ไม่ได้ยอมรับ แล้วก็มองไม่เห็นชัด ดังนั้นเมื่อยังไม่ได้ฉีด ก็เลยยังมีอาการเหล่านั้นอยู่ พอเราได้นั่งสงบสงบใจ เราข่มได้นี่ เราสู้เขาได้ใช่ไหมคะ เพราะเรารู้ประโยชน์แต่เขาไม่ได้ถูกล้าง เขายังอยู่นะคะ แล้วก็เหมือนกับว่าพอถึงสถานการณ์จริงแล้ว มัน มันไปไหนไม่ได้ใช่ไหมคะ มันก็ต้องยอมสู้ เพราะฉะนั้นจะอยู่จุดนี้ค่ะ เป็นเรื่องของกลัวฉีดวัคซีนนั่นแหละค่ะ แต่กลัวแง่ไหน กลัวเจ็บ กลัวจะป่วยหลังจากนั้นหรืออะไรก็ต้องไปค้นหาเอาเองนะคะ ว่า ว่า ว่าเป็นอะไร หรืออย่างกับกลัวพูดเนี่ยเหมือนกัน กลัวพูดไม่ดี กลัวพูดแล้วคนฟังไม่รู้เรื่องหรือว่าอะไร หรือว่ากลัวเรื่องของเรา เอ่อ เราไม่อยากบอกอะไรเงี้ยค่ะ ก็ต้องไปหา เพราะว่ามันจะเป็นเหลี่ยมมุมที่เราจะให้เรากลัวได้อีกหลายๆหนเลยค่ะ แล้วก็จะเรียนรู้ที่จะ จับตัวเขาให้เจอนะคะ แล้วก็สนุกไปกับเขาค่ะ สาธุค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
อันเนี้ยเฉงเห็นประโยชน์มากเลยเพราะว่าจริงๆอะ เมื่อคือเฉงก็เป็นคนกลัวการพูดมากเลยอะแล้วเฉงก็มีมุมเฉโกคล้ายๆ อ่าคล้ายๆกับคุณแป้นเลยค่ะ ก็คือเราเราฉลาดไงเราก็จะพยายามอ้อทำยังไงที่เราไม่ต้องลุ้นนานก็ใช้วิธีอย่างเงี้ยหาจังหวะอ้อเราคนสุดท้ายนะยังไงก็เราแหละไม่ต้องไปลุ้นเยอะนะคะหรือคิวว่างๆคือทุกอย่างเนี่ย หรือว่าทำเป็นคนแรกหลังๆเนี่ยเฉงก็ใช้วิธีว่าฉันฉันยกมือคนแรกเนี่ยเพราะนั้นมันหมดความตื่นเต้นไง <laughs> ยังไงก็เราต้องพูดคนแรกใช่ไหมคะเพื่อดับทุกอย่างแต่จริงๆกระบวนการล้างมันไม่ได้เกิดขึ้นเพราะฉะนั้นไม่ว่าจะพูดครั้งไหนเนี่ยเราก็จะตื่นเต้นแม้ว่าเราจะเป็นคนแรกเพื่อจะดับกระบวนการนั้นนะคะพอเรารู้ตัวแล้วเราก็มาค่อยๆล้างว่ามันทำไมเราต้องกลัวนู่นกลัวนี่ก็หากันไปอะค่ะมันก็จะทำให้อาการตื่นเต้นเนี่ยมันหายได้ถาวรเนี่ย <laughs> ไม่งั้นมันแค่ทำถ้าเราเสียโกไปเรื่อยๆเราก็แค่ทำให้มันสั้นลงค่ะ ค่ะก็ขอบคุณนะคะได้เห็นเหลี่ยมมุมของตัวเองด้วยนะคะความฉลาดแกมโกง
ค่ะตอนนี้เรายังไม่มีมือเอ่อถัดไป พี่น้องที่ ตั้งอกตั้งใจเอาไว้ แล้วยังไม่ได้ยกมือก็ถึงเวลาแล้วนะคะไม่ต้องไม่ต้องรอให้ตื่นเต้นเหมือนอย่างแป้นแล้วค่ะ
กินข้าวไหมอ่ะ